สมาคมหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและภาคีเครือข่ายระดมความคิดเห็นกลยุทธ์เส้นชัยการค้าชายแดนเตรียมผลักดันอุตสาหกรรมเด่นของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นศูนย์กลางการประชุมภาคีเครือข่ายการค้าชายแดน
จตุรงค์ จตุรงค์
ที่ร้านพาพิริโอเฮาส์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นายอดุลโชตินิสากร อดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ นายจาตุรงค์บุญนาค ประธานสภาธุรกิจไทยลาว นายนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบิน อดีตเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงบัวโนสไอเรส ร่วมประชุมระดมความคิดเห็น กลยุทธ์เส้นชัยการค้าชายแดน เพื่อให้ข้อเสนอแนะ เพื่อค้นหากลยุทธ์สู่เส้นชัยการค้าชายแดนทั้งนี้สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและเทศกาลองค์กรมหาชนได้ให้การสนับสนุนสมาคมหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและภาคีเครือข่ายจัดโครงการโครงการประชุมเสวนาและการจับคู่ธุรกิจของภาคีเครือข่ายระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองเพื่อเป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประเทศกัมพูชาและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพความร่วมมือทางการค้าชายแดนในการยกระดับอุตสาหกรรมเด่นในพื้นที่ผ่านการประชุมเครือข่ายระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองตลอดจนสร้างและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีให้เป็นศูนย์กลางการซื้อขายและผสานความร่วมมือของเครือข่ายการค้าชายแดนโดยใช้กิจกรรมการเจรจาการค้าทางธุรกิจต่อยอดการค้าการลงทุนในสภาพสถานการณ์ปัจจุบันรวมถึงการสร้างความร่วมมือทางการค้าชายแดนของกลุ่มผู้ประกอบการจังหวัดอุบลราชธานีกลุ่มจังหวัดอีสานตอนล่างสองและประเทศเพื่อนบ้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประเทศกัมพูชาและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามต่อยอดการเชื่อมโยงต่างๆจากจังหวัดอุบลราชธานีโดยใช้เส้นทางที่พัฒนาขึ้นเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน และจังหวัดใกล้เคียงโดยมีกิจกรรมในโครงการประกอบไปด้วยกิจกรรมที่หนึ่งการประชุมเสวนาและการจับคู่ทางธุรกิจของภาคีเครือข่ายระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองและกิจกรรมที่สองการศึกษาแนวทางการสร้างเส้นทางการค้าชายแดนของกลุ่มผู้ประกอบการจังหวัดอุบลราชธานีและประเทศเพื่อนบ้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประเทศกัมพูชาและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งการจัดประชุมในวันนี้กำหนดจัดขึ้นเพื่อสร้างความร่วมมือด้านการค้าชายแดนอุตสาหกรรมเด่นระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประเทศกัมพูชาและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและจัดทำแนวทางการพัฒนา และยกระดับอุตสาหกรรมเด่นของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นศูนย์กลางการประชุมภาคีเครือข่ายการค้าชายแดนของกลุ่มผู้ประกอบการจังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มจังหวัดอีสานตอนล่างสอง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกับประเทศกัมพูชาและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
เดินทางมาร่วมในวันนี้ไม่หวังเป็นอย่าง เวลาสมควรผมขอโอกาสต้อนรับทุกท่านที่จริงแล้วก็